ละครไทย อาหารไทย ชุดไทย และ Soft Power แบบไทยๆ ดูเหมือนจะโดนใจชาวกัมพูชาซะจนเรียกได้ว่า ถ้าคนไทยมี คนเขมรก็ต้องมี เมื่อละครเรื่องใหม่ของกัมพูชาซึ่งมีชื่อเรื่องว่ากระยาเสน่ห์ประกาศตัวว่าจะนำเสนออาหารเขมร แต่ว่าดูไปดูมาไม่ว่าชุด ฉากหรือว่าเรื่องของอาหารทำไมดูไปดูมากลับดูคุ้นตาไปหมด คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 จากกระแสละครพีเรียดเรื่องต่างๆของไทย ไม่ว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาส พรหมลิขิต ปลายจวัก หมอหลวง หรือว่าลายกินรี ที่มีการนำเสนอ Soft Power ทางด้านต่างๆของไทย โดยเฉพาะในเรื่องของอาหาร ยกตัวอย่างเช่นเรื่องบุพเพสันนิวาสที่มีการนำเสนอเมนูกุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือแม้กระทั่งหมูกระทะ ยังไม่นับรวมกระแสความนิยมของชุดไทยในหมู่ชาวกัมพูชา ซึ่งจากความโด่งดังของละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนี้เองก็สามารถนำ Soft Power ของไทยไปสู่สายตาชาวโลกได้ และรวมถึงการสร้างกระแสชุดไทยในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ อย่างไรก็ตามนะครับ อะไรก็ตามที่ไทยมีเขมรก็ต้องมีเช่นเดียวกัน โดยค่ายละครเขมรค่ายหนึ่งได้มีการนำเสนอละครเรื่องใหม่ที่มีชื่อว่ากระยาเสน่ห์ซึ่งทางผู้จัดกัมพูชาได้บอกว่าจะมีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเขมรโบราณ ซึ่งทางเพจกัมพูชาที่มีชื่อว่า Drama Vibe ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับการรีวิวภาพยนตร์ได้มีการออกมาบอกในเรื่องนี้ โดยได้มีการระบุข้อความไว้ว่า ภาพยนตร์เรื่องกระยาเสน่ห์ทางทีมงานให้ความสนใจในเรื่องการแต่งกายที่มีการวิจัยมาแล้ว โดยทั่วไปไม่ค่อยได้รีวิวหนังเขมรเท่าไหร่ เพราะรู้ว่าคนเขมรวิจารณ์กันเองยาก เดี๋ยวจะหาว่าเหยียบย่ำซ้ำเติมพวกเดียวกัน แล้วมันก็ไม่ง่ายเลยที่จะวิจารณ์หนังเขมร ภาพยนตร์เรื่องกระยาเสน่ห์เข้าฉายเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2023 และจะมีการฉายทางทีวีด้วย เรื่องราวมุ่งเน้นไปที่อาหารเขมรโบราณในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ตอนยุคอาณานิคมฝรั่งเศส และที่น่าสนใจคือผู้ผลิตใช้เวลาหลายปีในการค้นคว้าเอกสารมากมาย ถึงแม้ว่าประเทศของเราจะสูญเสียเอกสารไปมากมายก็ตาม แต่ว่าประเด็นสำคัญที่ทีมผู้ผลิตใส่ใจมากที่สุดก็คือ 1. เรื่องของเสื้อผ้า เรื่องของเครื่องประดับ 2. มีการคัดอาหารเขมรที่เป็นอาหารชาววัง และรวมถึงอาหารท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งต้นทุนการผลิตภาพยนตร์ของเขมรนั้นต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน และมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในการผลิตออกมา โดยเฉพาะเรื่องของหนังย้อนยุค แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหยุดได้ โดยทางเพจของกัมพูชาได้กล่าวสรุปไว้นะครับว่า นี่คือสัญญาณที่ดีของผู้ผลิตที่จะแสดงวัฒนธรรมเขมรให้โลกได้เห็น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น แต่ว่าเราต้องการเห็นสิ่งเหล่านี้มากขึ้น นักท่องเที่ยวจะได้เห็นประเทศกัมพูชารวมถึงอาหารเขมรมากมายที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ด้วยภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวเป็นที่น่าตั้งข้อสังเกตไว้ว่าจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่มีการออกอากาศในปี 2018 ละครเรื่องปลายจวักออกอากาศในปี 2019 ซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารไทยโดยตรง และจากผลของความสำเร็จในการโปรโมทเรื่องอาหารและรวมถึงชุดไทย ซึ่งทำให้จากเดิมทีที่ชาวกัมพูชาดั้งเดิม สวมใส่ชุดซัมปอตเป็นชุดประจำชาติ ซึ่งชุดซัมปอตดังกล่าวมีหลักฐานอย่างชัดเจนปรากฏอยู่ในโซเชียลมีเดีย ชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมากก็หันมาสวมใส่ชุดไทยชุดสบายมีการถ่ายรูปและมีการเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียกันเป็นจำนวนมาก มีหนำซ้ำยังบอกด้วยว่านี่คือชุดแบบเขมรโบราณ ทั้งที่หลักฐานโบราณก็ได้มีการแสดงอย่างชัดเจนว่า เดิมทีชาวกัมพูชานั้นมีการแต่งกายชุดประจำชาติอย่างไร และนอกจากนี้นะครับ ผลจากการโปรโมทอาหารไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกทำให้ในปี 2021 ทางการกัมพูชาก็ได้มีการออกหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า The Taste of Angkor เพื่อเป็นการยืนยันถึงอาหารเขมร และแน่นอนว่ามีเมนูไทยเป็นจำนวนมากก็ถูกเคลมว่าเป็นอาหารเขมรเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีการเข้าไปแก้ไขข้อมูลในวิกิพีเดียเป็นจำนวนมากด้วย นี่ยังไม่รวมถึงหนังสือประวัติศาสตร์ใหม่ที่กัมพูชาได้มีการเขียนขึ้นมาใหม่ ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนี้เองนะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาและรวมถึงชาวไทยได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเพจดราม่าไวป์โดยชาวกัมพูชาท่านแรกได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นและรวมถึงตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ผมคิดว่านี่มันเป็นการแต่งกายเหมือนกับพวกสยามมากกว่าที่จะเป็นแบบเขมรนะ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่า การแต่งกายของสยามกับเขมรนั้น มันแตกต่างกันอย่างชัดเจน ผู้สร้างมีการทำวิจัยมาเป็นปี คุณควรหัดเรียนรู้บ้าง มันจะทำให้คุณได้รู้จักกับตัวเอง ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อไป ท่านนี้ได้เข้ามาตอบกลับด้วยข้อความที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดี ซึ่งชาวกัมพูชามักจะใช้กันบ่อยๆนะครับ โดยท่านนี้เขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาขโมยจากเราไป คุณรู้ไหม ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เจ้าของคอมเมนต์ได้มีการเข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกว่า ความคิดแบบพวกคุณแบบนี้ในยุโรปมันถือว่าล้าสมัยมาก ความคิดของผมก็คือ เราควรจะใช้ผู้ผลิตชาวกัมพูชาที่เคยทำงานก่อนปี 1975 แล้วศึกษาดูว่าเขมรจริงๆนั้นแตกต่างจากสยามมากขนาดไหน คุณลองไปดูหนังย้อนยุคของเขมรก่อนปี 1975 สิ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป มีชาวไทยท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับ โดยเขาบอกว่า ไทยไม่ได้เอาอะไรของเขมรไปเลย อย่ามโนเยอะ ความคิดเห็นต่อไป ชาวไทยท่านนี้ได้เข้ามาตอบกลับนะครับ โดยเขาบอกว่า สยามเอาอะไรไปจากเขมรอย่างนั้นหรือ พวกคุณยังไม่รู้ตัวอีกว่าพวกคุณรับวัฒนธรรมไทยไปแบบเต็มๆ ถ้ายังไม่รู้ก็หาเงินมาเที่ยวไทยจะได้หูตาสว่างมากขึ้น ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เป็นชาวกัมพูชาครับ เขาบอกว่า พวกเราทิ้งสมบัติของพวกเราไว้นานเกินไป คนไทยก็เลยแย่งของพวกเราแล้วนำมันไปใช้ เพราะว่าประเทศของเรามัวแต่ทะเลาะกัน เราควรจะศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดี ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยครับ ช่วงสมัยของละครเรื่องนี้บางส่วนของเขมรเป็นของประเทศไทย ได้แก่พระตะบอง เสียมราชศรีโสพลมงคลบุรี ไม่แปลกใจที่จะได้รับอิทธิพลของไทย ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยครับ ทำหนังเขมรออกมาแบบไหนให้เหมือนกับสยามขนาดนี้ คิดกันมาเป็นปีทำได้แค่ปลายแถวเด็กประถมของสยาม ความคิดเห็นต่อไปยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยครับ อาหารเขมรที่คุณบอกว่าอยู่ในวังอยู่ในยุคอาณานิคมของฝรั่งเศสอย่างนั้นหรือ ทั้งหมดมันก็คืออาหารที่เขมรรับไปจากวังของสยามนั่นแหละ เพราะว่ากษัตริย์เขมรก็เติบโตมาในพระราชวังของสยามมาก่อน แล้วกษัตริย์เขมรก็เคยชินกับอาหารและวัฒนธรรมของสยามอยู่แล้ว หนังเรื่องนี้ควรจะบอกที่มาที่ไปของอาหารและแฟชั่นว่ารับมาจากไหนด้วย แล้วอย่าเคลมว่าตัวเองเป็นต้นฉบับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยครับ ขอบคุณชาวกัมพูชาที่สนับสนุนวัฒนธรรมไทยและชุดไทย ความคิดเห็นต่อไป โดยความคิดเห็นนี้เป็นชาวไทยได้แสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้ว่า พวกคุณอยากจะเป็นคนไทยให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาครับ อยากให้ชาวเขมรได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะวิจารณ์ว่าเราใส่ชุดเสื้อผ้าของประเทศอื่น ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชา เชียร์หนังเขมร 100% อยากให้วงการหนังเขมรกลับมาเหมือนกับยุคทองอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยครับ เคลมไปเถอะ คอยดูอีก 10 ปีวัฒนธรรมเขมรที่แท้จริงจะไม่มีใครรู้จัก คุณจะเห็นเพียงวัฒนธรรมไทยในกัมพูชาเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ละครเรื่องนี้ทำให้ระลึกถึงสมัยยังอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม ดูได้เลยจากการแต่งกาย มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ เป็นความคิดเห็นจากชาวไทย โดยเขาบอกว่าเขมรตกอยู่ภายใต้การปกครองของไทยมากว่า 400 ปี ฝรั่งเศสเองนั่นแหละเป็นผู้ให้อิสรภาพแก่เขมร แต่ว่าทุกวันนี้ชาวเขมรกลับตกเป็นทาสวัฒนธรรมของไทยไปซะอีก คราวนี้จะไม่มีใครมาปลดปล่อยพวกคุณอีกต่อไปแล้ว การกระทำของพวกคุณในครั้งนี้จะไม่มีใครในโลกที่จะเชื่อถือเรื่องเหล่านี้ และก็ไม่มีใครในโลกที่จะสนับสนุนเรื่องปลอมๆแบบนี้ ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ